น้องนมเย็นพี่น้องสายสีชมพูครับ โอ้โห สวยงามมากครับ ว้าว โอ้โหนี่ครับพี่น้อง มาถึงแล้วครับพี่น้อง นี่คือ เอ็ม อาร์ ที วัดพระศรีมหาธาตุครับเป็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ป้านี่พี่น้อง คนเยอะมากครับโอ้โหเต็มนะครับ วันนี้เปิดวันแรกเนาะ คนกำลังไหลมาใช้งานครับพี่น้องเมื่อนะครับ ป้าที่โทษดีครับเยอะจริงๆครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง เต็มนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นทางลงครับ เป็นทางลงที่จะไปรถไฟฟ้าครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังมาจาก บี ที เอส สายสีเขียวเนาะ วัดพระศรีมหาธาตุครับ คลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ซึ่งวันนี้เพิ่นก็เปิดอย่างเป็นทางการเนาะเปิดวันแรกครับ โอ้โหนี่พี่น้องไปนะครับ เต็มนะครับ เปิดถูกที่ถูกเวลานะพี่น้อง สายสีชมพูสร้างถูกที่ถูกเวลาเนาะนี่ครับ คนกำลังไหลมาใช้งานครับวันนี้ครับ โอ้โห เยอะจริงๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ ลงมาแล้วครับลงมาแล้วเฮาก็ไปทางด้านซ้ายครับ ไปขึ้นบันไดเลื่อนครับ อือหือพี่น้องนี่ครับ โอ้โห Hi hello <laughs> โอ้โหพี่น้องไปแล้วครับคนเต็มแล้วครับ โอ้โหคนเยอะจริงๆครับคนกำลังไหลมาเนาะ มาลองใช้บริการครับ สายสีชมพูครับ โอ้โห บากใหญ่ครับพี่น้องไปนะครับ อันนี้ เป็น เอ็ม อาร์ ที วัดพระศรีมหาธาตุครับ โอ้โหใหญ่จริงๆครับ ขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ ป้าพี่น้องไปนะครับ แถวยาวมากครับ ก็ต้องต่อแถวเนาะมา รับบัตรครับพี่น้องนี่ครับต้องมาต่อแถวครับ โอ้โห เปิดวันแรกแทบแตกครับ ขอบคุณครับ นี่พี่น้อง นี่คือตั๋วครับ สายสีชมพูครับอือหือนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นเครื่องจำหน่ายตั๋วเนาะนี่ครับ แต่วันนี้เต็มครับพี่น้องป้าดีครับ โอ้โห ป้าติโทนี่ครับ วันนี้แตกของจริงครับ โอ้โห เปิดถูกที่ถูกเวลาเนาะ สายสีชมพูนี่ครับสร้างถูกที่ถูกเวลาครับ อือหื คนเยอะมากพี่น้องเลยนะครับเต็มนะครับ โอ้โห คนหลั่งไหลมาสายบริการครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะไหลแบบนี้พี่น้องนะครับ เยอะจริงๆครับ อือหือ ตอนนี้บรรณาตื่นเต้นมากครับ <laughs> วันนี้มาใช้งานวันแรกครับ <laughs> สีชมพูครับ โอ้โห เอ๊ะคุณลุงเข้าไม่ได้ปะครับ <laughs> สงสัยตื่นเต้นนะ <laughs> ของใหม่ของใหม่ตื่นเต้น <laughs> ครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับป้าดิครับ โอ้โห วัดพระศรีมหาธาตุครับ อันนี้ก็ ไป ด้านนี้ไปทางศูนย์ราชการนนทบุรีครับ เป็นชานชาลาหมายเลขสองครับ ป้าพี่น้องดูครับ เอ๊ะนะครับยาวหอดพูนครับ ก็มีทั้งชาวฝรั่งเนาะ ก็มีทั้งชาวต่างชาติครับ มาลองนั่งสายสีชมพูนะครับ โอ้โห นี่ครับ คนเยอะจริงๆครับ คนหลั่งไหลมาเนาะ หลั่งไหลมาลองนั่งเบิ้งนะครับ ตอนนี้กลับเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีครับ โอ้โห ถือว่าสายสีชมพูนี้เปิดถูกที่ถูกเวลามากครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องด้านฝั่งตรงข้ามก็เต็มครับ ป้านี่ครับ เยอะจริงๆครับ อือหือ อีกสักครู่ก็จะมาแล้วครับ พี่น้องเอ้ยดีเจอครับทั้งดีเจอทั้งตื่นเต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวันแรกเนาะ วันนี้ก็เลยตั้งเจอมาครับตั้งเจอพาพี่น้อง เอฟ ซี มาลองนั่งดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องขอเชิญนะครับถ้าผู้บางเนาะก็ขอเชิญฝากพ่อฝ่ายแม่มานะครับมาลองนั่งดูนะครับ อืมนะครับ วันนี้คือวันแห่งความภาคภูมิใจของไทยทั้งชาติครับพี่น้อง ของคนไทยทั้งชาติครับ เปิดอย่างเป็นทางการ มาแล้วครับพี่น้องด้านพูนครับ มาแล้วครับ โอ้โห รถไฟฟ้าสายสีชมพูมาแล้วครับ ว้าว เข้ามาแล้วครับน้องนมเย็นพี่น้องนะครับ โอ้โหสวยงามมากครับ มาแล้วครับ งามเด้พี่น้องนี่ครับ เป็นสีชมพูเนาะนี่ครับ ว้าวป๊าด คนเต็มนะครับด้านหน้าครับ จะเข้าได้ไหมเนาะครับ ป๊าดพี่น้องไปนะครับ คนเต็มนะครับ ป๊าดติโทษดีครับ จะเข้าได้ไหมครับ <laughs> ป๊าดดูเลยพี่น้องคนหลายครับ โอ้โห นี่ครับ ป๊าดติโทษครับ ป๊าดเยอะจริงๆครับ โอ้โห วันนี้ก็คาค่ำไปด้วย พี่น้องคนไทยเนาะนี่ครับ จะเข้าได้ไหมเนาะครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้องเข้ามาแล้วครับ อันนี้เป็นด้านในครับ โอ้โห อ๋อพี่น้องไปนะครับ เต็มแล้วครับ
ขอโทษนะครับ
อือหือ เต็มทุกโบกี้พี่น้องก็มีอยู่สี่โบกี้เนาะครับ โอ้โห ไม่มีที่ยืนนะครับ อือหือนี่ครับ เป็นด้านหน้าก็เต็มครับเป็นกลับมาชมวิวเนาะนี่ครับ ไปแล้วครับ ต่อไปก็เป็น
สถานีต่อไป ราชภัฏพระนคร
ต่อไปเป็นราชภัฏพระนครครับ
Next station ราชภัฏพระนคร
โอ้โหพี่น้องเลยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
เยอะจริงๆครับ
โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์ โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ด้านใน
อ๋อนี่ครับ โอ้โห
ผู้สูงอายุ คนพิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please offer your seat to children,
แต่วัน นี้คิดว่า
pregnant women, or women wearing pregnancy flag,
จะไป ถึงแค่หลักสี่พี่น้องเพราะว่าคนหลายครับนี่ครับ
monks, the elderly,
คนเยอะมากครับ
disabled, or other passengers in more need.
มองวิวด้านหน้าไม่เห็นแล้วครับ อือหือนี่ครับ วันวันนี้แปลของจริงเนาะ วันนี้แปลของจริงครับ ป๊าดสี่โบกี้เต็มครับพี่น้อง สี่โบกี้นี้เต็มทุกโบกี้ครับ ปาติโท ต่อไปเป็นราชภัฏพระนครพี่น้องนี่ครับ ราชภัฏพระนคร มาฮอดที่ศูนย์ราชการนนทบุรีครับ จากมีนบุรีเนาะ
ราชภัฏพระนคร
โอ้โห นี่ครับ มีทั้งหมด สามสิบ station ครับ สามสิบ สถานีครับ จาก พี เค หนึ่ง ถึง พี เค สามสิบ ครับ โอ้โห อันนี้เป็นราชภัฏพระนครครับ มีคนออกหนึ่งคนครับ <laughs> คนเข้าเป็นสิบครับพี่น้อง ออกหนึ่งคน คนเข้าเป็นสิบ <laughs> โอ้โห คนออกไม่มีแล้วครับ มีแต่คนเข้าครับ อ๋อ พี่น้องไปนะครับ ยืนแทบไม่ได้ครับ โอ้โห วันนี้แตกแล้วครับ วันนี้สายสีชมพูแตกเรียบร้อยครับ ต่อไปก็เป็นหลักสี่ครับ
สถานีต่อไป หลักสี่ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงได้ที่สถานีนี้
เอาพี่น้อง จะขอพาพี่น้องมาถึงแค่หลักสี่นะครับเพราะว่าคนหลายเนาะ
Next station หลักสี่
หลักสี่
Interchange with Red Line Commuter Train.
อื้อหือ คนเยอะมากพี่น้องเลยนะครับ คนเต็มเลยครับ โอ้โห วันนี้ก็ <laughs> ขาค่ำไปด้วยพี่น้องคนไทยเนาะ เพื่อที่จะมาลองไซต์บรรยากาศครับ แทบไม่มีที่ยืนพี่น้อง โอ้โห วันนี้แตกเรียบร้อยครับ ต่อไปก็เป็นหลักสี่ครับ เปิดทุกที่ถูกเวลาครับ สายสีชมพูนี่ครับ คนเยอะยิ่งกว่าสายสีเหลืองพี่น้อง คนเยอะมากกว่าสายสีเหลืองครับ
หลักสี่
หลักสี่ครับ มาถึงแล้วครับ ไม่ไหวครับ <laughs> ออกเลยครับ <laughs> หลักสี่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห พี่น้องไปนะครับ หลักสี่ครับเต้นนะครับ โอ้โห คนออกแทบไม่มีครับพี่น้องนะครับ เยอะจริงๆครับ เต็มทุกโบกี้ครับ อือหือ งามเด้ครับ น้องนมเย็นนี่ครับ ว้าวนี่ครับ บ๊ายบาย <laughs> โอ้โห นี่พี่น้อง บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย โอ้โห ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ น้องนมเย็น บ๊ายบาย โอ้โหพี่น้อง คนเยอะมากครับ คลิปนี้ผมก็ได้พาพี่น้อง เอฟ ซี เนาะมาลองนั่งเบิ้งนะครับ แต่คลิปนี้ก็มาได้แค่หลักสี่เพราะว่าคนหลายพี่น้อง ก็ต้องขอเซิร์นะครับ เอฟ ซี นะครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะก็ขอเฮอผ้าเพราะพาแม่มานะครับมาลองนั่งสายสีชมพูนะครับน้องนมเย็นนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีนะสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้โห สุดจะบรรยายครับพี่น้องวันนี้ครับ